คุณก็เรียกผมชื่อนี้ใช่ไหมฮะ
ตอนแรกวิทย์คิดว่าคุณเป็นเสือมืดนะคะ
ทำไมคิดอะไรแปลกๆงั้นนะฮะ ตำรวจกับโจรจะเป็นคนเดียวกันได้ยังไง เรื่องตลก
ถ้าคุณไม่ใช่เสือมืด คุณก็ต้องเป็นพี่ชายเขา
ทำไมคุณถึงคิดว่าผมจะเป็นญาติกับไอ้เสือมืดนั่น
ก็คุณกับเขาหน้าตาเหมือนกันมากนี่คะ แล้วเสือมืดก็เคยเล่าให้ฟังด้วยว่าเขามีพี่ชายเป็นฝาแฝด ที่เป็นตำรวจ คุณคงไม่บอกว่าไม่ใช่นะ
คุณไปพบเสือมืดเขาที่ไหนเหรอฮะถึงได้รู้เรื่องราวอะไรดีจัง
ฉันกำลังถามคุณนะคะผู้กอง ไม่ใช่ให้คุณมาถามฉัน คุณเป็นพี่ชายเสือมืดใช่ไหม
ใช่
ที่แท้ คุณก็เป็นพี่ชายเสือมืดจริงๆ
ที่จริงผมไม่อยากจะบอกเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ แต่เมื่อคุณรู้มาครึ่งครึ่งกลางๆผมก็จะเล่าต่อให้ฟังทั้งหมด ผมมีน้องชายฝาแฝดคนหนึ่ง ชื่อ สิระ ชื่อเล่นชื่อมอด ผมชื่อมืด
ชื่อมอดเหรอ
ใช่ กาแฟไหมฮะ
ไม่ค่ะ
โอวัลติน
ไม่ไม่
มอดเป็นเด็กไม่ดีเกเรชอบก่อเรื่องราวเป็นประจำ สุดท้ายก็หนีออกจากบ้าน
แต่เขาบอกว่า ถูกพ่อไล่ออกจากบ้านเพราะมีเรื่องกับคุณ แล้ว พ่อก็รักคุณมากกว่า
ก็เด็กเกเรเด็กไม่ดีอย่างนั้นนะฮะหนังสือหนังหาก็ไม่เรียนใครจะไปรักล่ะครับ ออกจากบ้านไปก็หายเงียบไปเลย ประกาศตามตัวตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้ข่าวคราว สุดท้ายรู้สึกว่าเขาจะตายไปแล้ว ก็เพิ่งจะมีเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่เราได้ยินชื่อ Sue Mued โผล่ขึ้นมาในบัญชีโจร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องเอาชื่อผมไปแอบอ้างด้วย คอยดูนะฮะ ผมจับเขาได้เมื่อไหร่ ยิงเขาตายแน่
เออแต่ แต่เขาเป็นน้องคุณนะคะ คุณน่าจะให้โอกาส คนเราไม่มีใครอยากเป็นคนชั่วหรอกค่ะ แต่บางที ความจำเป็นมันบังคับ
แต่ผมเป็นตำรวจนะฮะ ผมมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของชาวบ้าน ไม่ว่าใครก็ตามถ้าทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านผมต้องจับ หน้าที่มันต้องมาก่อนสิ่งอื่นนะคุณ
แล้ว คุณได้ข่าวคราว Sue Mued บ้างไหมคะ
ไม่ ก็คงจะหนีไปที่ไหนสักพักหนึ่ง เราก็เลยตามจับได้แต่เสือสอนเท่านั้นเอง ถ้าคุณได้ข่าวคราว Sue Mued เมื่อไหร่ก็แจ้งมาทางผมบ้างนะฮะนึกว่าช่วยราชการ
มา มาทำไม นะ
แล้ววิทย์มาแล้วทำไมล่ะทำไมพี่ใหญ่ต้องตกใจด้วย
ตกใจพี่เหรอตกใจไม่มีไม่ได้ตกใจใช่ไหมโส
เออ ไม่ตกใจไม่ตกใจ
ก็ อย่างนี้ฮะพอดีน้องสาวเฮียเขาว่างก็เลยแวะมาคุยธุระนิดหน่อยฮะ
น่ะคุยเรื่องอะไร
เรื่อง เอาไว้คุยกันที่บ้านกันแล้วกันพี่ใหญ่
ไม่เป็นไรแล้วครับคุณวิทย์พูดได้เลยตอนนี้ฮะไม่ต้องเกรงใจครับพูดได้เลย คือคุณวิทย์แกมาถามผมเรื่อง Sue Mued นะฮะ
มืด
ไอ้มอดไงฮะ
ไอ้มอดอ๋อไอ้มอดอ่าอ่า
มอด ไอ้มอดอ๋อไอ้มอดไอ้มอด
แล้วนี่ พี่พี่ใหญ่รู้เรื่องด้วยเหรอคะ
ไอ้มอด
รู้ดีรู้ดีทีเดียวเลยนะไอ้มอดไปเลยกลับบ้านมานี่ก่อนแล้วเราไปคุยกันทีหลังนี่นะไปไปนี่
ไอ้มอด
ไอ้มอด นี่นี่
เฮ้ย มอดไหนวะ มอดเสือมอด
เสือมอด
เสือมอดไหนเสือมอดไหน
เสือมอดสิงห์ป่าซุง
โอ้ยไม่รู้จักเลยเนี่ยไม่รู้จักเลย
พี่ใหญ่ ความจริงพี่ใหญ่ก็รู้เรื่องหมดแล้วนี่เรื่องเสือมืดอ่ะเฮ้ย เสือมอด ทำไมพี่ใหญ่ไม่เล่าให้วิทย์ฟังฮะ ถามว่ารู้จักผู้กองสยามไหมก็บอกว่าไม่รู้จัก
พี่กลัวสยามเขาจะอายเราแหมมีน้องเป็นโจรมันน่าพูดถึงนักเลย
อืม วิทย์ไม่รู้ข่าวข่าวของเสือมืดเลยเหรอ
สยามเขาตามเรื่องอยู่นะจ๊ะมันไม่ต้องกลัวเขาไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่เราไม่ต้องยุ่งอีกแล้วนะไม่เอากลับบ้านเลยชอบก่อเรื่องยุ่งไป
ไอ้ วิทย์ไม่ได้ยุ่งนะแต่วิทย์อยากรู้เรื่องอะ
ก็รู้แค่นี้ก็พอแล้วนี่จ๊ะ จำไว้นะ อย่าถามสยามเขาเรื่องนี้อีกนะเกรงใจเขา
ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าผู้กองสยามไม่ใช่เสือมืด วิทย์ก็ไม่มีอะไรจะพูดด้วย
เก่งมากมืดเล่นละครได้แนบเนี่ย เล่นเอายวิทย์เชื่อสนิทใจ
โอ้ ค่อยยังชั่วหน่อย
นี่ เจอโจรนะไม่เคยกลัวเลยนะเจอยวิทย์มันทำเป็นปอดแหกโส
โธ่ ผมกลัวแผนแตกอะสิ นี่ถ้าคุณวิทย์รู้เรื่องนะรับรองไม่มองหน้าผมแน่เลยเฮีย
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ วิชุดาไม่มาหาผมอีกแน่ครับ
เฮ้ย เราประมาทไม่ได้นะยวิทย์นิสัยสอดรู้สอดเห็นไม่มีไม่เชื่อใครง่ายๆ
งั้นไม่ต้องใช้วิธีรวบลัด
พ่อใหญ่ เออจ้ะไหว้พระเออคอยนานหน่อยนะมัวแต่อยู่ในห้องพระเอานั่งก่อนสิ
ไม่นานนะฮะมาเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองครับ
อืม มีอะไรเหรอ
โสรักนะฮะ อันนี้
อ๋ออ๋อ
สสวัสดีครับ <laughs>
จ้าจำได้เคยรู้จักแล้วนี่
เออเออครับคือช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยไม่ได้มากราบคุณป้า
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้าก็แข็งแรงสบายดีแล้วไม่ต้องลำบากลำบนหรอก <laughs> อ่ะมีอะไรล่ะ
เอ่อ เรื่องเยวิทนะครับ
อืม
คือโสรัตเข้าใจร้อน
อ่า
อยากจะขออนุญาตพาผู้ใหญ่มาสู่ขอคุณป้าเลยครับ
เดี๋ยวค่อยเออ
อ่าครับครับคือคือผมอยากจะขอไว้ก่อนนะครับแล้วพอคุณวิทย์เรียนจบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ค่อยแต่งงานครับคือผมรักคุณวิทย์จริงๆนะครับคุณป้า
อืม
โสก็เป็นคนดีมากครับคุณป้า ผมรับรองเลยว่า ใช้ได้
<laughs> คือไม่เชื่อผมเอาเพื่อนมายืนยันก็ได้นะครับกี่คนกี่คนก็ได้ครับคือว่า คือว่าผมชอบคุณวิทย์จริงๆนะครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
หาได้ที่ไหนอย่างนี้นะฮะ
ฮะผู้หญิงคนอื่นผมไม่มีเลยนะครับ
หาได้ เห็นไหมครับ
จริงๆครับ
ดีมากนะฮะ
เอาเพื่อนมายืนยัน
เอาเอาละเอาละพ่อใหญ่ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณหรอกป้าเวียนหัวแล้ว เออแต่เรื่องอย่างนี้นะที่พ่อใหญ่มาพูดกับป้าเนี่ย พูดให้น้องฟังให้ชีวิตเขารู้เรื่องหรือยัง
ยังครับ แต่
อะ
ถ้าคุณป้าเห็นด้วยสักอย่างนะครับยายวิทย์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ
นี่
ยายวิทย์เชื่อคุณป้าครับ
พ่อใหญ่ มันจะใช้ได้ที่ไหน เรื่องอย่างนี้ยายวิทย์ต้องตัดสินใจเองไม่ใช่ป้า
ฉันคิดถึงเธอ